สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado ที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ จะมาพูดคุยเรื่องราวของอินทผลัมกันนะครับ เรื่องอินทผลัมนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าเป็นแค่กระแส นะครับหลังจากที่หลายท่านได้สอบถามเข้ามานะครับว่า ถ้าจะปลูกตอนนี้ จะปลูกได้ไหม จะทันกระแสไหมหรือว่า กระแสของอินทผลัมเป็นยังไงนะครับ ก็ฟังคลิปนี้แล้วอาจจะ ได้ประโยชน์นะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หลังจากที่พืชชนิดนี้นะครับได้เข้ามาในประเทศไทยเมื่อเวลา ประมาณ นับ10 ปีแล้วนะครับปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยม อยู่นะครับ ในแง่ของคำว่าพืชเศรษฐกิจนั้นก็คือพืชที่ใช้ในการเลี้ยงปากท้องนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนนะครับแล้วก็ประเทศ นะครับ ตลอดเวลา10 กว่าปีนี้นะครับก็ อินทผลัมก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูก นะครับอย่างเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ๆนะครับที่มี การปลูกจำนวนมากแล้วก็มีการ ระบบการบริหารจัดการนะครับ ที่มีประสิทธิภาพ นะครับ แม้ว่าราคาของอินทผลัมนั้นจะ ตกลงมานะครับจากช่วงแรกๆนะครับ ถือว่าตกลงมามากนะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีราคาที่ดีครับ ยังคุ้มนะครับคุ้มค่าต่อการลงทุนอยู่ นั่นเองนะครับ ในส่วนที่มองว่าอินทผลัมเป็นพืชกระแสนะครับ กระแสในที่นี้นะครับก็คงจะหมายถึง พืช ที่เข้ามาทำ สร้างกระแสในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ โดยการสร้างกระแสของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ คือกล้วยอินโดกล้วยด่างนะครับ บอนสี นะครับพวกถั่วดาวอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับก็คือ อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะสร้างกระแส ขึ้นมาเนื่องจากเขาสะสมพืช ชนิดนี้ไว้ในปริมาณที่มากนะครับ จึงสร้างกระแสขึ้นมา เพื่อหวังผลประโยชน์นะครับ หรือบางกลุ่มก็อาจจะสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อจำหน่ายต้นพันธุ์ ครับ ครับอินทผลัมนะครับ อาจจะถูกมองว่าเป็นพืชกระแสนะครับเพราะว่ามีส่วนหนึ่งนะครับที่ไปคล้ายกับ พืชกระแสอื่นๆนะครับ เช่นราคาต้นพันธุ์ที่สูงเกินจริง เนื่องจากส่วนหนึ่ง อาจจะมาจากหลัก demand supply นะครับก็คือมี สายพันธุ์ที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็มีจำนวนน้อย นะครับเมื่อมีคนต้องการมาก พ่อค้าก็ปั่นราคานะครับ นะ จนสูงลิบลิ่วเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับก็คือ สายพันธุ์ G2 นะครับ สวิตไคโร นะครับพวกนี้นะครับซึ่งปัจจุบันก็ ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับผลิตมาแค่ช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็ อัสกานะครับ115นะครับ ซึ่งมีราคาหลักหมื่นบาท ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับรสชาติหรือสีสัน ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับกับสายพันธุ์อื่น และแล้วก็เวลาก็เป็นบทพิสูจน์นะครับว่า สายพันธุ์พื้นๆนะครับอย่างบาฮีโคเนซี่ นะครับ ก็ กลับกลายเป็น สายพันธุ์ที่ มีข้อดีมากมายเลยทีเดียวนะครับ เช่นการซื้อง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำกว่ากันมากมายนะครับ สรุปสั้นๆครับ อินทผลัมที่มีรสชาติดีนะครับ มีราคาที่ไม่สูงจนเกินไป นะครับก็ยังสามารถที่จะเป็น พืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ที่ดีให้กับชาวสวนนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ การทำคุณภาพ ให้ได้ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการที่ เรามีลูกค้า รายเดิมนะครับที่ยังคงสั่งซื้อเราในทุกๆปี นะครับก็เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนนะครับว่าเขา ก็ยังอยากทานอินทผลัมนะครับ ต้นนี้ก็คือเบรม125นะครับ ก็ ปีที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องของการร่วงนะครับ มีลูกร่วงเป็นจำนวนมากครับสำหรับเบรม125ราคาก็สูงนะครับ เคยพุ่งสูงไปถึง 7-8,000 บาทนะครับ ต้นแคปซูลนะครับ แล้วของก็ไม่มีด้วยนะครับ อันนี้นี่แหละครับที่ผมพูดถึงไปนะครับก็คือเราต้องไม่หลงไปกับกระแส การปั่นราคาสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ ในราคาที่สูงเกินจริง ก็ หวังว่า คลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่จะตัดสินใจปลูกอินทผลัมหรือผู้ที่กำลัง ปลูกอยู่แล้วนะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม กรุณากด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับเรานะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับต่อไปนะครับ วันนี้เราต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ